สำหรับใครไปเห็น คนที่ติดตามผมนะครับผมแล้วคอมเมนต์ภาษาอังกฤษนะแล้วเขาชักชวนให้คุณลงทุนอะไรก็ตามนะหรือไปดูเทเลแกรมอะไรก็ตามนะ ไปดูได้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่อย่างน้อยสุดก็คือ อย่าไปใส่รหัสอะไรแปลกๆให้เขาหรือเขาถามรหัสก็อย่าไปบอกเขานะครับผมอันนี้เราย้ำเตือนด้วยนะเพราะว่า พอมี พอมีคนเริ่มติดตามเยอะขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็จะมีแบบ เอ่อมีทั้งสแกมนะที่เป็นแบบบอทนะครับผมหรือเป็นคนจริงๆนะที่เชิญชวนคนอื่นมาลงทุนอย่างนี้นะครับก็ระมัดระวังหน่อยก็เตือนเตือนไว้นะ ก่อนจะเข้าถึงที่ผมจะพูดนะครับคือ Dragon Card เย่ โย ใช่ฮะ ผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะ ซื้อได้ทันหรือเปล่านะครับผมกับเคิร์ด คล้ายๆ Mario Kart อะครับผม สำเนียงภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ดีต้องขออภัยนิดนึงนะครับ ผมพยายามดูใน Telegram ว่า เมื่อไหร่มันจะมีตัวโปรเจกต์ออกมานะครับผมเพราะว่าตัวโปรเจกต์มันออกมาแล้วในเว็บออกมาแล้วนะ แต่ ต้องยอมรับนะว่าคนเวียดนามเขาดันเกม NFT ดีมากเลยนะ เมืองไทยมีอยู่สองเกมตอนเนี้ยที่ผมเห็นอยู่อ่ะ ก็คือไอ้เกมหมูนั่นน่ะ เออผมยังไม่พูดถึงเรื่องเกมเกมคนไทยเลย อันนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าผมดูกระดานต่างชาติเยอะไปหน่อยอันนี้เป็นความผิดของผมผมขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ส่วนใหญ่ผม คือช่องช่องผมอ่ะผมอยากจะบอกทุกคนนะพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมว่าใครอยากจะรู้อะไรมามาลงมาใส่คอมเมนต์ได้เลยผมไม่ว่าอยู่แล้วผม ผมสามารถตอบได้นะครับ ในบางคำถามที่ผมสามารถตอบได้แล้วผมก็ ผมไม่ค่อยเคร่งเครียดกับเหมือน เหมือนพี่ๆช่องอื่นนะเพราะว่าก็ดูดูหลายๆจากหลายๆคลิปนะบางทีผมก็กินข้าวกินขนมนะครับกินน้ำนะ คือ ผมไม่สามารถที่จะทำตัวให้ตัวเองดู เอ่อมีความรู้ขนาดนั้นได้ แต่จริงๆแล้วผมเป็นคนมีความรู้ ผมบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นความ เป็นคำที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าอันนี้ผมขออภัยจริงๆนะผมมันเป็นนิสัยส่วนตัวผมจริงๆ คือ ผมเวลาผมอยากอัดอ่ะ ผมก็อัดลงไปในตอนบางทีผมอาจจะแบบกินข้าวอยู่แล้วผมก็คิดเออในนี่น่าดีนะอัดให้อัดให้อัดให้ดูนะอันไหนดีผมก็พยายามเอ่อส่งไปให้เอ่อพี่ๆน้องๆในชุมชนเราดูนะครับผมเพราะอย่างน้อยๆก็อยากสร้างเป็นชุมชนที่แข็งแกร่งขึ้นมานะ คือ อย่างน้อยที่สุดอ่ะผมมองว่าถ้า ความรู้คริปโตอ่ะที่ผมมีความรู้ที่ผมมีเนี่ยหรือสิ่งที่ผมเคยโดนโกงเนี่ยหรือผมผมโดน scam เนี่ยมันสามารถช่วยหลายๆคนนะที่จะไม่โดนได้หรือหลายๆคนที่จะเกิด ความรู้มากยิ่งขึ้นแล้วไปบอกพี่ๆน้องๆต่อไปในอนาคตอ่ะมันจะช่วยให้กับสังคมเราอ่ะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะผมเข้าใจว่าคริปโตเป็นสิ่งที่ใหม่มันใหม่จริงๆนะครับผม NFT ก็เป็นสิ่งใหม่นะมันมีแค่ปีสองปีเองคริปโตมันแค่สิบปีเอง มันจะไม่มีใครหรอกที่ กล้าพูดว่าตัวเองมีความรู้และสามารถบอกว่าเฮ้ยขึ้นแน่ๆลงแน่ๆมันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับผมมันเพราะว่าความรู้ที่เกิดขึ้นมานะมันเกิดจากการประสบการณ์และการกรองมานะในสิบปีนี้ถือว่าน้อยมากนะครับผม สิ่งที่เราสามารถดูได้ก็คือกราฟเป็นเทคนิคกราฟบาง ที่ เปรียบเทียบกับ Bitcoin มาก่อนนะครับผมหรือเปรียบเทียบกับ อี ที เอช Ether นะ เพื่อจะมาเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆนะครับผมซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะดูได้ไม่เต็มร้อยอันนี้ก็เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะ อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่านะครับก่อนจะเข้าเรื่องกดถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมมาพูดถึงเรื่องเกม Dragon Kart เกมคล้ายๆ Mario Kart นะครับผมผมมองว่า เกมนี้ก็จะออกมาแล้วนะตอนนี้ซื้อ card เก็บไว้ก็ได้นะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยที่สุดมันก็ดีกว่าที่เราไม่เตรียมตัวไว้นะ นะออกมาอย่างหวา อืมฮึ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  whitelist ครับถูกใช่ปะ ได้ไหม เดี๋ยวนะขอดู detail ก่อนคือมันมีตัวแอปพูฟได้นะครับผมซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะ ระยะเวลาที่ดูน่าจะได้อยู่แต่ อืมอาจจะไม่ทันแล้วเพราะว่า อาจจะแอปพูฟเต็มแล้วอ่ะ ก็ไม่น่าดีว่ะ อย่างที่เห็นนะครับผมคุณสามารถไปซื้อกล่องได้นะครับนะกล่องน่าจะหมดแล้วล่ะเพราะดูจากแบบ ไอ้นี่แล้ว เขาบอกว่าราคาแพงมากเลยครับผมราคาแพงเวอร์มากเลย ราคาเวอร์วังอลังการมาก จนขนาดผมเองผมยังรู้สึกว่า นี่ใช่จริงเหรอเนี่ยราคานี้จริงเหรอ ตอนนี้ราคาอยู่สองดอลลาร์แล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะตอนออกมาศูนย์กว่าศูนย์จุดกว่าๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของไตรมาสแรกๆนะที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าน่าจะเป็นการแข่งขันนะครับผม Champion Contest Event ต่างๆนะครับ Contest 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 ซึ่งผมดู Ecosystem ของเขาแล้วเนี่ย Tokenomic System ของเขานะก็มีอะไรหลากหลายที่ ไหนวะ เราอยู่ข้างล่าง Private Sale คือว่า Private Sale ไปแล้วจบไปแล้วไม่ทัน Public Sale ก็ น่าจะไม่ทันเหมือนกัน ก็ลอง ลองมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดอีกทีนะครับผมในอนาคตเบื้องหน้านะคือเราต้องยอมรับนะครับว่า inspiration ของคนเวียดนามเขาสนับสนุนดีมากนะผมอยากจะให้แบบคนไทยอย่างคนไทยประเทศเราอ่ะสนับสนุนแนวนี้เยอะขึ้นนะครับผมเพราะว่าเกมเวียดนามเยอะมากนะในตลาด NFT ในปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดเกมเกม GameFi เนี่ย เยอะมากนะครับ ถ้านับรวมนะในเอเชียนะเวียดนามลง GameFi ประมาณสิบ สิบถึงยี่สิบเกมไปแล้วนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับผม ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ คือบางเกมอ่ะมันเป็นเกมที่แค่ปรับเปลี่ยนโค้ดนะครับผม อันนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่ชัดเจนในฐานะที่ผมไม่ใช่ เอ่อผมมีน้องผมมีน้องชายเป็นโปรแกรมเมอร์นะ ผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มร้อยแต่ผมพอจะเข้าใจอะไรพวกนี้บ้าง คือบางเกมมันมีโค้ดอยู่แล้ว เราแค่เอาโค้ดมาใส่เข้าไปในตัว อ่า NFT แล้วก็สร้างขึ้นมาถ้าสำหรับคนที่มีความรู้นะครับผม แต่บางครั้งก็คือเราอาจจะมองถึงเกมใหม่ๆมากเกินไปโดยที่ไม่เอาเกมเก่ามา ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะมันมีเกมเก่าเกมหนึ่งที่ทุกคนเคยเล่นนะครับผม ถ้าผมถ้าจำไม่ผิดนะ ผมรู้สึกว่า เกมมันจะชื่อ มันเป็นเกมรถถังอ่ะที่ยิงกันนะครับผม เหมือนคล้ายๆเกมหนอนอ่ะ ถ้าใครพอจะนึกขึ้นได้นะครับ ผมก็ช่วยบอกผมทีนะ คอมเมนต์บอกทีนะ ผมจำชื่อเกมมันไม่ได้ คือเขาเอาตัวโค้ดทั้งหมดของเกมรถถังนั้นมาหมดเลยครับผม แต่เขาเปลี่ยนจาก ส่วนนั้นคือใส่ NFT เข้าไปเพื่อเพิ่มมูลค่าในตัวเหรียญของเขานะครับผม แค่เลือกแบบแค่จุดเล็กๆน้อยๆอ่ะ บางบางอย่างที่เรามองข้ามอ่ะครับผม มันกลายเป็นว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นได้ ในเมืองไทยมีอยู่สองเกมนะครับที่เป็นเกมหลักๆ อย่างแรกก็คือ Morning Moon Wallet นะ คือผมได้ ได้ทำออกไปให้ดูแล้วนะครับผม สำหรับการเล่นฟรีนั้น รู้สึกละเหี่ยใจเล็กน้อย <laughs> คือสำหรับคนเล่นฟรีที่อดทนจริงๆอ่ะ มันอาจจะทำได้ เก็บดอกไม้เก็บน้ำผึ้ง มันอาจจะทำได้ แต่สำหรับผมผมมองว่า มันเป็นเกมที่ถ้าเล่นฟรีอ่ะ มันไม่ มันไม่ work สำหรับคนที่จะ ใช้เวลานะครับผม อนาคตอาจจะไม่แน่ เราตอบทั้งหมดไม่ได้ แล้วก็อีกเกมหนึ่งของคนไทยก็เกมไอ้อะไรนะพิกพิกบูพิกหมู พิกเกอร์ NFT ไทย เออเฮ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมจำชื่อเกมไม่ได้ ใครจำชื่อเกมได้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับผม บางทีผมก็จำไม่ได้จริงนะ เกมมันเยอะมากจริงนะ อันนี้ผมยอมรับเลย ไม่สามารถที่จะบอกในทุกเกมได้ ต้องขออภัยจริงๆ แต่เขาพยายามหาข่าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่หาได้นะครับผม คือในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ NFT ในโลกนะ เพราะอย่างน้อยๆที่สุดก็คือคุณสามารถที่จะเข้ามาแล้วสร้างสรรค์แล้วก็เก็บสะ ขออภัยครับ สร้างสรรค์และเก็บสะสมได้นะครับผม คือ ผมไม่ได้ anti ผมต้องพูดย้อนกลับไปกับคลิปก่อนนะครับผมที่ผมใส่อารมณ์นะ ผมไม่ได้ anti นะ เอส ดี ซี Token นะครับผม แต่ การทำอะไรก็ตามในโลกคริปโตมันมีการตรวจสอบได้ มันเห็น wallet มันเห็น address มันเห็นทุกอย่างนะครับผมที่คุณจะลงมือทำนะ มันเห็นว่าคุณโอนเหรียญไปที่ไหนบ้าง แค่คุณบอกว่าคุณจะแจก หนึ่งจุดเก้า เหรียญ แต่คุณโอนเหรียญ หนึ่งล้านเหรียญไปให้อีกบัญชีหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องที่บริสุทธิ์ใจแล้วครับผม ต้องมีปัญหาแล้วล่ะ สำหรับเหรียญ เหรียญไทยนะเขาโอนเหรียญกี่เปอร์เซ็นต์นะเขาใส่ไว้ใน white paper ของเขาเลยนะครับผม นั่นนั่นคือความบริสุทธิ์ใจนะเพราะว่ามันสามารถตรวจสอบได้แล้วเขาบอกชัดเจนแล้วว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น pre-sale สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทำอะไรเขาบอกชัดเจนทุกอย่างนั่นคือความบริสุทธิ์ใจของ NFT นะหลายๆอันเนี่ยอย่างเนี่ยโปรเจกต์อย่างโปรเจกต์อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะครับโปรเจกต์อย่างเงี้ย เขาก็เขียนชัดเจนแล้วว่า tokenomics ของเขาคืออะไรเขาใส่ชัดเจนเลยว่าเฮ้ย private sale สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ สี่เปอร์เซ็นต์ public sale นะทีมของเขา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกเก็บ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ถูกไหมครับผม marketing สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ว่าไปทีม รวมๆแล้วอาจจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาว่ากันไป นั่นคือความบริสุทธิ์ใจของการทำงานจริงนะครับผม อยากย้ำเตือนไว้นะเป็นห่วงเป็นห่วงไม่อยากให้เข้าคุกเข้าตารางนะครับผม ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้ากดถ้าถูกใจกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ Dragon Kart นะถ้ามาเมื่อไหร่ผมจะมารีบรีวิวให้เลยนะครับ รอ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 